อ๋อเบิ่งน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องเนี่ยเราปล่อยทิ้ง
ครับผม
นี่ นี่ปล่อยทิ้งมันจะออกรูนี่
ปล่อยทิ้ง อ๋อครับ
แล้วก็เอ่ออันสีส้มนี่มองเติมครับ นี่นะ
อ๋อเติม
อันนี้นี่เป็นเป็นกองน้ำมันเครื่อง
ครับ ครับ
เราดึงออกมาทำความสะอาดมันจะเป็นตะแกรงครับ
ครับ อืม
เอ่อ เอาพ่อไปใช้งานแรกนี่เบิดมือเนี่ยพ่อเอามาทายน้ำมันเครื่องเลย
ครับ
มันจะมีเศษเหล็กอยู่เนี่ย
เออครับตามปกติเห็นบ่
แม่นครับ
สิบชั่วโมงคือว่าจักชั่วโมงแรกก็
เอ่อ
ห้าสิบเพื่อก็เพิ่นให้เปลี่ยนประมาณว่า
มือ มือมือแรกพ่อมือแรกเอาเลย
โอ้เอามือแรกครับผม
มือแรกพ่อก็เปลี่ยนทิ้งเลย
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ครับผม
ครับ
คายส่วนนี้ออกบ่ล่ะ
แม่นครับมันจะไหลออกพ่อก็หาแนวมาบังเนี่ย
อืม
เอากระดาษก็ได้บังเนี่ยเดี๋ยวมันจะฟงออกมาเนี่ยให้มันไหลลงหู
ครับ อืม ครับ
นั่นแหละครับ
อ๋อ <laughs> ครับผมครับ สิบนาทีเต็ม
แม่นครับ
ครับ
สบายเลยเฮาก็ พ่อก็ใส่ power plug ตัวนี้
ครับ
แล้วก็ใส่สายเบอร์ใหญ่ขึ้นคันเฮาจะลากไกลๆนะครับ
ครับ ครับ
นะครับ
ส่วนนี้ก็สิ ประมาณสี่ห้าเมตรเดี๋ยวประมาณนี้แหละเนาะ
<laughs> แม่นครับหรือบางเทื่อเฮา เฮาก็เผื่อจักยี่สิบเมตรก็ได้
โอ้
เพื่อเฮาเอาลากไปใต้ร่มไม้อะ
โอ้ครับครับ
ครับเฮาบ่จำเป็นต้องเอาไว้รถ
ใส่สองคูณห้าได้บ่ล่ะสองคูณสองจุดห้านี่
หรือ เอาจักสองคูณสี่นะครับ
สองคูณสี่ครับผม
ครับเบอร์สี่
เออเออได้ได้
ครับเพราะว่าเฮาลากไกลเอาจักยี่สิบสามสิบเมตรก็ได้
ครับผมเอาสองคูณสี่
เพื่อเฮาขี้คร้านย่างมารถนะ
<laughs> ครับผม
ครับ
ได้ได้ละได้ได้
เพื่อเฮาลากไปคันแท้
สองคูณสี่จักยี่สิบเมตร
แม่นครับ
ยี่สิบ
แม่นครับ
ครับ